เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นเกมที่มีชื่อว่า super mecha champions นะครับทุกคน ทุกคนก็เป็นเกมหุ่นยนต์นะ เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมจะ cast เลยนะ ก็มาลองเล่นสักหน่อยนะครับทุกคน คือเพิ่งกลับมาเล่นแหละ ก็เคยมี ID เดิมนะครับ โอเค มาลองเล่นสักหน่อยนะวันนี้ มา <laughs> ลุยกันนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ เพิ่งมาลองเล่นนะ เพิ่งกลับมาเล่นอาจจะไม่ได้โหดเท่าไหร่นะ โอเค ผมก็อยาก cast นานแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่านะครับ นะก็เลยมา cast ซะเลยนะ ROV แบบทุกคนอาจจะ เบื่อนะครับ เลยลองเปลี่ยนเกมบ้างนะครับ เล่นเกมเร็วเลยแล้วกันนะครับ จุดเขียวเนี่ย ที่อยู่ในแมปนั้นมันจะ สามารถแบบรีหุ่นยนต์ได้นะครับ เห็นปะมันจะเป็นแบบตรงปล่องชาร์จนะครับ ในแผนที่ในแมปนะ เกมนี้ก็เป็นสไตล์แบบ battle royal นะครับ เป็นโดดร่มนะ แต่มีหุ่นยนต์มาด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอครับ รอ <laughs> รอก่อน รอก่อน เผื่อจะชาร์จเต็มไหม แต่มันก็ชาร์จไวกว่าปกตินะ รอดูเอ้ย คนมา ยังไง เดี๋ยวไม่รู้ตั้งค่าอะไรยังไงนะครับ ดูดิปืนอย่างดีดอะ <laughs> อย่างมั่ว อย่างมั่ว เล่นยังไม่ค่อยเป็นนะ เพิ่งหัดนะครับ ตั้งปุ่มไม่ค่อยดีด้วยแหละ ไปหาคน นี่ไง นี่ไง ลูด โอ้ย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  ซ้ายเข้า หลังเข้า เดี๋ยวจู๊ก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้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 ย จะตาย จะตาย จุก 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 จะตาย มันจะเกินไปละไอ้นี่ นี่ไง ลูด ยิงใครไม่โดนเลยผมอะ นี่สวย
手加減エースパイロットにやられたんだ。落ち込まなくてもいいぜ。
แตกตัวหนึ่ง เอาเพื่อนได้หุ่นยนต์ละ จะไปไหนจ้า กระดาษยิงก็เนี่ยเป้านิ่งยังยิงไม่โดนเลย
この感じ、懐かしい。
เฮ้ย ลำบากลำบน อนาล็อกมันแบบเล็งยากนะ
敬するライバルだ。
โอเค เก็บของไปก่อน กำลังตึง กำลังตึง เดี๋ยวไปชาร์จหุ่นยนต์ต่อ จะได้หุ่นยนต์ต่อเราก็จะบุกเลย ชาร์จ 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 รอแป๊บนึงมาได้แล้ว เอา Snow Phantom ตัวที่แจกนะครับ โอเค ตัวโหดเลยนะเนี่ย เห็นแบบTikToker ท่านหนึ่งเล่นเกมนี้นะครับ เลยแบบนึกถึงนะเลยอยากกลับมาเล่นนะครับ กลับมา cast ด้วยแหละ จะฝึกอย่างจริงจังแล้วนะครับเกมนี้ โอเค สำหรับใครที่อยากเล่นก็ลองไปหาโหลดกันได้นะครับใน Play Store นะ พิมพ์ว่า SMC นะครับ super mecha champions นะ โอเค ก็กินสเปคค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับเกมนี้ ก็ แนะนำให้เครื่องแรงๆนะครับ โหลดเล่นได้นะครับ เครื่องแรงๆ ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมมองว่าสนุกเลยนะ ถ้าแบบคนไทยเขาเล่นได้เยอะนะ แต่แบบคนไทยเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับ ไม่ค่อยเจอเลยนะคนไทย ส่วนมากจะเล่นแบบชนกลุ่มน้อยนะครับ แต่ถ้าผมลงคลิปนี้ไปก็อยากให้แบบคนที่ชื่นชอบหุ่นยนต์เนี่ย มาเล่นกันได้เยอะนะครับ เกมมันจะได้ไม่รกร้างเท่าไหร่นะ อาจจะได้มีคนไทยมาเล่นบ้างนะครับ โอเค หาเดินหาคนต่อนะครับ ไม่รู้คนไปอยู่ไหนกันหมดนะเนี่ย หาเดินแถวๆนี้แหละ ครับ ตัวเนี้ยมันบินได้ด้วย มีตรงไอพ่นตรงข้างหลังนะครับ เป็นสาย sniper นะ ตัวนี้นะ ผมชอบเล่น sniper ไง ลากหัวคมๆบอกเลย เอ้ย เขาบวกกันตรงไหนน่ะ โอเค ล่องหนไปละ skill ล่องหน สำหรับคนที่เล่นเกมนี้เก่งๆ ก็สามารถ ถ้าใครเจอคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่ามันควรต้องเล่นยังไงนะเกมนี้ มันถึงจะเล่นโหดนะครับ ตามหาอยู่นะ ตามหาคนเล่นเกมนี้อยู่ นะ หรือยูทูบเบอร์ท่านใดนะครับ ที่ cast เกมนี้นะ ก็ บอกกันได้นะครับ ถ้าผ่านมาเจอนะ ทดสอบการยิงไป มีกระสุน 24 นัดนะครับ มันจะมีปืนพกแล้วก็ sniper นะครับ ตรวจจุดก่อน ตรวจ map ไม่มีคนก็เดินเล่นไปก่อนนะครับ ใครที่อยากให้ผม cast เกมอะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับ ถ้าเป็นเกมไหนที่ผมสนใจผมก็จะ เล่นให้ดูนะครับ โอเค หาเกมดีๆหน่อยนะ <laughs> แต่ส่วนมากผมจะไม่เล่น Free Fire กับ PUBG นะครับ จะชอบแบบแนวแบบนี้มากกว่านะ ถ้าเกมดูดชีวิตเนี่ยผมไม่เล่นแน่นอนอ่ะผมอยู่กับเกมนานไม่ได้นะครับ แต่จังหวะนี้มีไฟ scope ไป ยิง เฮ้ย นั่นมันตรง airdrop นี่หว่านึกว่าคนนะครับ ผมซูมยังไม่คมเลยนะ หน้าจอมันใหญ่หน้าจอมันใหญ่ไง เล่นยากนิดนึง โอเค ซ้อมมือไปก่อนนะตอนนี้ ถ้าเล่นโหดๆก็น่าจะ cast เกมนี้ไปกับ RoV เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ rank Gold อยู่นะ จะไปขึ้น rank Master rank Master ได้ก็คล้ายๆ rank Con นะครับ ในเกม RoV นะ แชร์กันไปให้เพื่อนเห็นนะครับ จะได้มีคนมาเล่นเกมนี้เยอะๆกันนะครับ เดี๋ยวฟาร์ม airdrop ก่อนนะครับ ตรงแมงมุมอันนี้มันน่าจะมี airdrop ไปไหนกันหมดละ ไม่มีคนเลย คนตั้งเยอะนะ 70 กว่าคนอะ แต่เราหาใครไม่เจอเลย หรือว่ามันหาไม่เจอเองวะ เป็นดูแถวๆนี้ก่อน เฮ้ย คนปะ คนปะน่ะ เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ยังไง ซูมสโคป ขอเล็งหน่อยละกัน ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ขอยิงด้วย <laughs> ไม่ให้เรายิงด้วยเลย เฮ้ย สวยสวยสวย Let's go ลุยกันต่อครับ คนเงียบมากเลย คนเงียบ เนี่ยก็จะเป็น gameplay แบบเต็มๆเลยนะ เต็มแมตช์เลยนะ ไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอ้ยเจ็บคอจังเลย ยิ่งอากาศหนาวด้วยนะครับ ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพให้ดีนะครับทุกคน เดินหาก่อน ไม่มีใครเลย วงเหลือตั้งเยอะ เล่นแคมป์ๆไปก่อนแล้วกัน นี่ปีนหลังคาก่อน <laughs> ปีนหลังคา หาวี่แววคนนะครับ ไม่มีใครอยู่เลย ไปไหนกันหมดวันนี้ อยากโดน Snow Phantom ลากหัวคมๆ ไม่มีคนอยู่เลยครับ หุ่นยนต์ตัวนี้น่าจะเล่นสนุกนะ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เล่นสนุกเลย คนไม่มีเลย เงียบมาก ไม่มีวี่แววอะไรเลย <laughs> เจ็บคอเออ เฝ้ารอ ไม่มีใครเลย เดินผ่านไปผ่านมา วาร์ปลงไปเช็คหน่อยละกันนะครับ อยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะนะครับ เกมนี้ไม่เจอคนก็ไม่อยากพูดเท่าไหร่ <laughs> มันเจ็บคอ เดี๋ยวเดินเช็คๆออกไปก่อน นี่ เพื่อนออกหมดแล้ว อยู่ไหนกันวะ คนเหลือตั้ง50กว่าคน แต่ไม่เจอคนเลยสักคน ไปดักขอบวงดีกว่าครับ ขอบวงมันน่าจะมีพวกเข้าวงนะ ไม่มีใครเลย เงียบมาก เฮ้ย เดี๋ยวเดินไปครับ เดินตามเพื่อนไปนะ
現時点でおよそ半数の選手が生き残っているようです。みんな優勝目指して頑張っていますね。
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไม่มีใครเลย ท้อแท้ ท้อแท้จ้า อยู่ไหนกันหมดวันนี้ เดินชนทีรั้วพังอะรั้วแตก เดินชนแบบรั้วแตก เจอแต่พวกต่างชาตินะครับส่วนมากมีแต่พวกโหด ไป ไม่เจอใครเลย วงก็เริ่มเล็กลงเล็กลงแล้ว วงก็เริ่มบีบแล้วนะครับ ยังไม่ดูวี่แววจะมีใครเลย เหลือ30แล้ว ตีอื่นเก็บไปหมดแล้วเนี่ย อยู่ไหนกันวะเนี่ย เฮ้ย ตรงนั้นมีประเด็น ซูมสโคปแป๊บ เดี๋ยว ใจะเย็นรอก่อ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 น ขอมีประเด็นด้วย ยังไง ลากหัวไม่โดน เดี๋ยว หายตัวไปช่วยเพื่อนก่อนนะ มา ขอลากหัวก่อน เดี๋ยว ตั้งสโคปอะไรไปเนี่ย เดี๋ยว โอเค ลั่นไปหนึ่งช็อต
お知らせです。
มันโดดล่มแล้วมันโดดออกจากหุ่นแล้ว
フィールド内に残っている選手が
ต้องตามไปเก็บศพ
かなり少なくなってきました。大会は間もなく
ซูมสโคป
大詰めを迎えます。
ยิงไม่โดน ไปไหนแล้ววะ มันหายไปไหนละ เดี๋ยวซูมหุ่นยนต์ก่อน นี่ไง โดนไป
偶然そこに
400
お前さんの頭があっただけさ。
ไม่โดน เฮ้ย อุ้ย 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 หายตัว ไปแล้วจ้า เดี๋ยวยัดกระสุนแป๊บ อุ้ย อุ้ย ใครยิงวะ ลากหัว โอ้ย ไม่โดน หายตัว พุ่งเอา พุ่งเอา ตอนเนี้ย หัวคมคม 500
ほんの一握りの選手しか残っていません。さて、
หัว 700แตก
優勝トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。
หัวแตก เดี๋ยวรีเลือดก่อนนะครับ รีเลือดหุ่นยนต์เราก่อน ซ่อมหุ่นยนต์ เดี๋ยวหุ่นยนต์พัง
俺の操縦技術を
หายตัว ไปไหน
超えられるやつはいない。
เฮ้ยสกรรมมาดิ นี่ไง108เลือดหุ่นยนต์กับเลือดคนต่างกันนะครับนี่ไงยิงทางไกลไอ้นั่นมันเน็ตหลุดหรือเปล่าวะ อึ้ง700โคตรแรง ต่ำ มีตกเครื่องนะ เหลือ7คนนะครับเหลือ7คน ใกล้จะจบเกมแล้ว Ace Time นะครับ เวลาสุดท้าย วงจะบีบแล้ว มันวิ่งไปไหน ไปไหนของมันวะ ถ้าเป็นโหมดสไนก็จะถือช้านิดนึงนะครับปืนจะถือช้าจะเดินช้า มีใครเข้าวงไหม เดินมาเป็นที่เลยนะครับ เฮ้ยใครน่ะ ตุ้มหัวคมๆ แตก มีไฮไลท์แค่เกมเดียว หัวได้เกมเดียวเหลือตัวเดียว ลุมมัน เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวโอ้ยมันปามีดมา สับสโคปแป๊บปุ้ง มาดิ800 700ก็เอานี่ไงหัวแตก เหลือคนครับเหลือคน คนมันกำลังบินลง ยังไง ตายแล้วมั้งนะ
これからが最も優勝です。
โอเคครับ ได้ที่1ครับตีเรา
優勝者がついに決まりました。皆さん、
โอ้โห
大きな拍手を。
แต่ผมคงไม่ได้ MVP หรอกเล่นกากขนาดนี้ สวยสวยสวย ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Mecha Champion นะ ทุกคนก็ไปโหลดกันได้ครับใน Play Store นะครับ ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ANUCHIT Gamer ด้วยครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าอยากเจอคลิปนี้แบบนี้กันใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับก็ไว้เจอกันบ๊ายบาย